การกระทำสำคัญกว่าคำพูด สวัสดีวันศุกร์ การกระทำก็ต้องสำคัญกว่าคำพูด เพราะคำพูดสามารถพูดได้ทั้งในเรื่องความเป็นจริงและการโกหก แต่การกระทำนั้นเมื่อเราทำลงไปแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะบอกหรือว่าคิดก่อนทำ ตำนานสมเด็จโต ตอนแก้นิสัย วันหนึ่งสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เห็นพระยืนเยี่ยวข้างกำแพง ท่านจึงเข้าไปกระซิบค่อยๆว่า ทำไมไม่ยกขาข้างหนึ่งล่ะ พระองค์นั้นอายแทบแทรกแผ่นดิน ต่อมาไม่กล้ายืนเยี่ยวอีกเลย คำพระสอน เมื่อโลกเสื่อมศีลธรรม จึงต้องเอาธรรมะล้างโลก แล้วจะทำอย่างไหนให้สบายใจ หลับตาสบายใจก็หลับตา หลับตาจิตมันพล่านมากก็ลืมตา เราก็ลืมตามดู ไม่เห็นจะเป็นไร ใช้ได้ทั้งสองอย่าง ให้จิตจับอยู่ในเฉพาะที่นั้นก็แล้วกัน สุขกายสบายใจ พลานามัยแข็งแรง 10 อาหารที่ทำลายหัวใจ ข้อ 1 น้ำตาล ข้อ 2 ซีเรียลอาหารเช้า ข้อ 3 ขนมปัง ข้อ 4 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่นเหล้า เบียร์ ไวน์ ข้อ 5 ของทอด ข้อ 6 ปาท่องโก๋ ข้อ 7 น้ำมันพืช ข้อ 8 เนย มาการีน ข้อ 9 ชีส ข้อ 10 เนื้อสัตว์แปรรูป พุทธานุภาพ จัดเป็นใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง พระคาถาพระเจ้า 16 พระองค์ นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ พระอาจารย์เจ้าทั้งปวง ให้เป็นทานแก่สมณชีพราหมณ์ กุลบุตรทั้งปวง พระคาถานี้ท่านเรียกว่าธรรมราชา จัดเป็นใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง ผู้ใดภาวนาได้อานิสงส์มาก ปราศจากภัยพิบัติทั้งปวง เสกใส่ข้าวอาหารป้อนเด็ก ปัญญาดี เลี้ยงง่าย สุขภาพดี เขียนเป็นยันต์คงกระพันชาตรี บูรพาจารย์ในอดีต ได้กล่าวยกย่องไว้ว่า เป็นยอดทางคงกระพันชาตรี พระพิจารณ์วิจารโย วัดโพผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้ศึกษาจากตำรา พบว่าระบุไว้เป็น3คาถาดังนี้ คาถาที่1 พระเจ้า16พระองค์ ตัวผู้ ลงอักขระว่า นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง คาถาที่2 พระเจ้า16พระองค์ตัวเมีย ลงอักขระว่า อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะ คาถาที่3 มหาชาตรี เป็นบทภาวนารักษากระดูกและอวัยวะภายใน ลงอักขระว่า อุสุสุทธา กาพะมาทะ ชานะมิสุ มุทุอุอะ แต่ละพระคาถามี16คำ มีข้อบ่งใช้สำหรับเสกข้าวกิน 3 คำ 3 เดือนเป็นคงกระพัน 2 ปีกระดูกเป็นทองแดง เป็นยอดวิชาชาตรี เป็นอักขระวิธีพระเวททางพุทธศาสนา หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม วัดท่าสุง จังหวัดอุทัยธานี คำทำนายอนาคตของประเทศไทย ฉบับเต็ม เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2518 ตรงกับวันพุธ เรื่องมีอยู่ว่า ท่านพลตรียุทธศักดิ์ เกษรสุข ผู้บัญชาการกองพลที่ 3 ได้นิมนต์หลวงพ่อมหาวีระถาวโร หลวงพ่อฤาษีลิงดำ พร้อมด้วยพระเถระอีก6รูป เพื่อไปบำรุงขวัญของทหารในกองทัพภาคที่2 โดยนำยันต์มหาพิชัยสงครามและเหรียญเอกราชไปแจกให้แก่ทหารตามฐานปฏิบัติการชายแดน ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 ธันวาคม 2518 และในวันสุดท้ายคือวันที่ 23 ธันวาคม 2518 ได้ทำการแจกของให้แก่ทหารค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา และก่อนทำการแจกได้แสดงธรรมิกถาพิเศษเรื่อง อนาคตของชาติ ณ พุทธศาสนสถานค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา มูลเหตุที่มาแจกวัตถุมงคล เจริญสุขแก่บรรดาทหารของชาติทุกท่าน อาตมาได้ไปทำการจ่ายแจกผ้ายันและเหรียญแก่ทหารทางภาคเหนือมาแล้ว3 ครั้ง ต่อมาได้ทราบจากข้าหลวงของสมเด็จ พระบรมราชินีนาถว่า สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงปรารภว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านไม่ห่วงทหารภาคอีสานหรืออย่างไร จึงไม่ไปแจกของแก่ทหารทางภาคอีสานบ้าง ความจริงอาตมาห่วงทหารทางภาคอีสานเช่นเดียวกัน กับทางภาคเหนือ เมื่อท่านผู้บัญชาการกองพลที่3รับจะอำนวยความสะดวกในการเดินทางมาแจกจ่าย จึงได้นำสิ่งของมาแจกให้ครั้งนี้ ขั้นแรก อนุศาสนาจารย์ได้อาราธนาให้แสดงธรรม ต่อมาท่านผู้บัญชาการกองพลได้อาราธนาให้เล่าเรื่องของที่นำมาแจกจ่าย ว่าทรงคุณค่าอย่างไรบ้าง ผู้ที่ได้รับแจกไปจะได้เกิดศรัทธาความเชื่อมั่น เพื่อสนองเจตนาของอนุศาสนาจารย์และผู้บัญชาการกองพลที่3ได้อาราธนาจึงขอพูดเรื่องธรรมะก่อนสักเล็กน้อย จากนั้นจึงจะพูดเรื่องสิ่งของที่นำมาแจกจ่าย เราทุกคนอยากมีความดีด้วยกันทั้งนั้น แม้บางคนนึกว่าตัวเอง อยากมั่งอยากมีอยากมียศมีอำนาจ แต่ความจริงแล้วก็คืออยากมีดีนั่นเอง แม้เราจะมียศสูง แต่ถ้าใครมาว่าเราเป็นคนไม่ดีเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้น ใครอยากจะอะไรก็ตามเถอะ แต่ที่สุดของความอยากนั่นก็คือความดีนั่นเอง รักษาศีลห้าให้ได้ ความดีนั้นก็มีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องทำเป็นเบื้องต้น5ประการคือ 1. เราไม่อยากให้ใครมาฆ่าเรา รังแกข่มเหงเรา เราก็อย่าไปฆ่าไปรังแกไปข่มเหงเขา 2. เราไม่อยากให้ใครมาลักของของเรา เราก็อย่าไปลักของของเขา 3. เราไม่อยากให้ใครมาผิดลูกผิดเมียเรา เราก็อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา 4. เราไม่อยากให้ใครมาโกหกเรา เราก็อย่าไปโกหกเขา 5. เราไม่อยากเป็นคนบ้า ก็อย่าไปดื่มสุราเมรัย เพราะถ้าเราดื่มสุราเมรัยมากๆ เราจะกลายเป็นคนบ้า โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้